น้องบิงน้องบิงสนุกไหมพี่อยากสนุกมากเลยไม่ต้องมีแม่กิฟก็ได้
น้องบิงน้องไบรท์หนีแม่มาเล่นน้ำเหรอหนูทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย แล้วใครดูหนูล่ะ
น้องน้องบิงเรากินมาม่าเสร็จแล้วไปเล่นน้ำกันไหม ไป ไปกันไปกัน เราไปขอแม่เก็บกันก่อนใช่ใช่ ไปกันเลย แม่กิ๊ฟเราขอไปเล่นน้ำได้ไหม
เล่นน้ำที่ไหนลูก
เล่นน้ำที่สระน้ำ
ไม่ต้องไปหรอก ไม่มีคนไปดูหนูจะไปเล่นกับใคร
ไม่ช่วยอ่ะ หนูอยากไป
ไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวแม่เก็บของก่อนนะไม่ต้องไปนะเดี๋ยวแม่ทำงานไม่เสร็จเลย
จะมา น้องบิงน้องบิงเราไปแอบไปกันไหม อุ้ยแม่เหรอ ลงเลยเหรอ วิ่งมา ลงเลยเหรอ ลงเลยไม่จมหรอก ลงมาอีกชั้นเลย โอ้ ไอ้วิ่งลงมา น้องบิงน้องบิงเดี๋ยวไปดำน้ำให้ดูนะ เดี๋ยวน้องบิงน้องบิงสนุกไหมพี่อ่ะสนุกมากเลยไม่ต้องมีแม่กิฟก็ได้ โอเค ว่ายไปอยู่ตรงนู้นกัน พี่ไปจับมือหนูหน่อยอ่ะ จับเรามันได้เห็น เฮ้ยแว่นตาใครอะ สามอันเลยพี่เบส เอาแว่นตาไปพี่เบส
ได้ยัง
เห็นด้านล่างเลย เห็นด้านล่างเลย
บิงไป หิวไหมลูก แม่เสร็จแล้ว บิงไป บิงไป อย่าบอกนะ ว่าหนีไปเล่นน้ำอ่ะ ไหนดูสิ เฮ้ย ไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ แย่แล้วไปกัน ไม่มีใครไปดูเลยทำไงเนี่ย ที่สนามเด็กเล่นก็ไม่มีอ่ะสงสัยหนีมาเล่นที่สระว่ายน้ำแน่ๆเลยเนี่ย เฮ้ย โอ้เจอรองเท้าแล้ว น้องบิงน้องไบรท์หนีแม่มาเล่นน้ำเหรอโอ้ทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยแล้วใครดูหนูล่ะ
หนูขอโทษพอพอขอโทษเหมือนกัน
แล้วมีแต่เด็กๆแล้วใครจะดูแลหนูล่ะไม่ดีเลยแบบนี้ไม่ได้เด็กๆหนีมาเล่นน้ำสองคนไม่ได้นะ
เรื่องมันสนุกอ่ะ
รู้ว่ามันสนุกแต่ก็ต้องรอคุณพ่อคุณแม่ด้วยรู้ไหม โอเคไหมคะ
โอเค
ไหนบอกเพื่อนๆซิคราวหลังหนูจะทำแบบนี้ไหมคะ
คราวหลังจะไม่ทำแบบนี้
ดีนะที่ไม่เป็นอะไรกันเนี่ยแม่ก็ตามทันผู้ปกครองต้องคอยดูแลน้องๆด้วยนะคะอย่าปล่อยให้น้องๆมาเล่นกันสองคนหรือตามลำพังนะแล้วก็เด็กๆจำไว้ว่าห้ามหนีมาเล่นคนเดียวถ้าเกิดอะไรขึ้นไม่มีใครช่วยหนูได้นะคะ
สำหรับคลิปนี้ช่อง BlinkBright YouTube ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
ไว้เจอกันใหม่ช่องต่อไปนะคะช่องต่อไปคือช่องอะไรก็ไม่รู้ค่ะ